มีอะไรแนะนำบ้างครับ
ที่ Sizzler เรามีเมนูหลากหลาย ใครเห็นต้องโอ้โห โห
วัตถุดิบชั้นดีทั้งปรุงทั้งย่างอย่างดี
อร่อยสิ เราตั้งใจ พิถีพิถันทุกขั้นตอน
คนชิมติดใจ
คุณภาพคือหัวใจของเราที่ Sizzler
สวัสดีค่ะพวกเรานะคะกลุ่มสี่ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารแบบตะวันตกค่ะค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในสังคมที่มีการติดต่อสื่อสารกับทั่วโลกจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องเรียนรู้มารยาททางสังคมแบบตะวันตกเอาไว้บ้างค่ะ ค่ะเช่นการรับประทานอาหารซึ่งนอกจากเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพให้ปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความเชื่อมั่นแล้วโดยไม่เคอะเขิน การเรียนรู้มารยาทยังเป็นการเพิ่มรสชาติความอร่อยกับอาหารได้อย่างไม่มีใครปฏิเสธได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันค่ะว่าในความคิดเห็นของเพื่อนๆการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ในความคิดเห็นของเพื่อนๆเพื่อนคิดว่าการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายคะ
คิดว่าง่ายครับเพราะว่าการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเนี่ยคือผมก็ทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งที่บ้านเนี่ยผมก็มีเชฟส่วนตัวนะครับผมรู้จักนะครับดีโนเชฟครับซึ่งการกินอาหารแบบตะวันตกนะครับก็คือมันต้องเออเอาเป็นว่าง่ายแล้วกันครับโอเคครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
ในความคิดเห็นของเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายคะและเพราะอะไร
ผมว่าการกินอาหารแบบตะวันตกมันยากครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะที่บ้านไม่มีสเต็กให้กินเลยครับ ที่บ้านมีแต่เหนียวไก่ให้กินนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากที่ มีโอกาสให้มาได้กินสเต็กครับสมใจอยากแล้ว
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนคนอื่นต่อกันเลยนะคะว่ามารยาทในการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายค่ะ ไปเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันมาแล้วนะคะ ในความเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นเรื่องที่ยากค่ะสำหรับวันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆไปชมการสาธิตของกลุ่มเรากันค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เมื่อเข้าไปที่โต๊ะอาหาร สุภาพบุรุษควรดึงเก้าอี้ให้สุภาพสตรี การนั่งรับประทานอาหารควรนั่งในลักษณะตัวตรง การคลี่ผ้าเช็ดปากให้วางบนตัก โดยพับเป็นสองท่อน เอาชายผ้าเข้าหาตัว จำไว้ว่าจานขนมปังอยู่ทางซ้ายมือเสมอ ขนมปังรับประทานได้เลย หากหมดแล้วขอใหม่ได้ วิธีรับประทานที่ถูกต้องคือ บิดขนมปังด้วยมือ และทาเนยตรงชิ้นที่เข้าปาก และเมื่อใช้มีดป้ายขนมปังเสร็จแล้ว ต้องวางคืนไว้ที่จานขนมปัง ขณะที่นั่งโต๊ะอาหาร เมื่อพนักงานบริการอาหารหรือเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ ควรเอียงตัวเล็กน้อย เพื่อให้พนักงานบริการอาหารหรือเครื่องดื่มได้ การรับประทานซุปด้วยช้อนซุป ควรตักซุปออกจากตัว และรับประทานซุปด้านข้างของช้อน อาหารที่ใช้มีดและส้อมตัดหรือเฉือนอาหาร จะต้องให้ปลายของส้อมอยู่ในลักษณะคว่ำลง ให้ด้ามของมีดและส้อมอยู่ในฝ่ามือ เวลารับประทานเนื้อ นิยมตัดรับประทานทีละชิ้นแบบอังกฤษ อย่าเผลอเอามีดจิ้มอาหารใส่ปากเด็ดขาด แต่แบบอเมริกันจะหั่นเนื้อจนหมดแล้ว แล้ววางมีดไว้ด้านบนของจาน แล้วเปลี่ยนถือส้อมด้วยมือขวา ส่งอาหารเข้าปาก เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้ว ต้องรวมมีดกับส้อมหรือช้อนส้อม แบบอังกฤษนิยมรวบไว้ตรงกลาง ตรงหน้าหรือหงายส้อม แต่แบบอเมริกันนิยมรวบไว้หัวจาน เอียงเอียง ควรซับริมฝีปากด้วยผ้าเช็ดปากเสียก่อน ก่อนการดื่มเครื่องดื่มชนิดต่างๆ ในการดื่มน้ำหรือเครื่องดื่ม จะต้องใช้มือขวาจับแก้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้เอาผ้าวางบนโต๊ะด้านขวา
การรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นเรื่องสากลที่ทุกคนควรทราบเพราะมารยาทในการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเมื่อมีการรับประทานอาหารร่วมกันแล้วบางประเทศอาจจะมีการนำมารยาทในการรับประทานอาหารตะวันตกไปใช้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้พวกเรากลุ่มสี่ก็หวังว่าเมื่อเพื่อนๆได้รับชมคลิปวิดีโอจบแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันค่ะขอบคุณค่ะ